กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับผม นี่เราทำมาหากินกันครับ สั่งกระชังมาใหม่นะครับผม ดูในเพจเหมือนจะใหญ่นะครับเล็กอีกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงลงกันดูนะครับว่า จะมีตัวไหมนะครับตอนนี้เราลมฟ้าลมฝนเลยนะครับ พายุเข้าเชียงใหม่ครับผม หม้อแปลงระเบิดไปรอบนึงแล้วครับเมื่อกี้หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ
หวานจ้า
อันนี้
โอ้หินนี่เลย
ไม่มีเหยื่ออะไรนะครับโยนทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับผม
งาม
โยนแล้วก็เราก็มัดอย่างเงี้ยครับทุกๆหลังนะครับ เราจะถ่ายให้ดูหลังสองหลังพอแล้วครับนะ ใส่ทั้งหมดห้าหลังนะครับแล้วดูตอน มาดู เช็คดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ก็มาเช็คดูครับ ตรงนี้ เราจะได้ปลากระทิงนะครับ เยอะหน่อยนะครับ ก็หวังปลากระทิงด้วยครับผมปลาบูด้วยครับ โยนทิ้งไว้แบบนี้แล้วครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวปลาบูก็เข้าเองครับ โอเคเดี๋ยวเรา มารอชมอีกทีหนึ่งตอนเรามาเช็คดูนะครับ ว่ากระชังเราจะทำงานไหมนะครับกระชังใหม่จะมาหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราใส่ก่อนก่อนนะครับคืนนี้ครับ มาครับผม ยามเย็นวันนี้ครับ เรามาชมกันนะครับกระชังใหม่ที่เรา เอามาลงไว้นะครับผมดักปลาบูนะครับ
อืมหวาน
ดูเนาะว่าจะได้ไหม หลังแรกผ่านไปไร้วี่แววครับ
มันกุ้ง
ไม่มี นะครับ เราดูหลังต่อไปครับ มาดูอีกหลังนะครับผมโอ้ปลาตายครับ หลังนี้เป็นกระชังเก่านะครับที่ยังหลงเหลืออยู่แค่อันเดียวนะครับ
ก็แง่ขึ้นมา
ชุดก่อน
ว่าที่หลุมมันเตะ ก็แง่ขึ้นมาเนี่ย
มีไหมครับ
นี่
มีไหม
เนี่ยตัวนี้ตัว
โอ้โอ้โอ้ยดูดิ้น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 โอ้ย
เนี่ย
โอ้ยดูดิ้นครับ โอ้นี่นี่นี่ดิ้นละโอ้กระชังเก่าเรายังหมานอยู่ครับ
จัดเป็นเปรี้ยว
กระชังเก่ากรอน้อยหน้านะครับ
ไงเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่สวย ใหญ่จริงๆโอ้ใหญ่กว่าแขนครับ <laughs> อ้วนมากครับผม แล้วก็เก็บก่อนนะครับผม
เดี๋ยวฟังเด้อ
ดูความใหญ่ครับตัวนี้ครับ อ้วนกลมเลยครับปลาบู่นี่อ้วนจริงๆนะครับผม โอ้โหนะครับ นี่ ได้อีกแล้วครับ เดี๋ยวไปขังไว้รวมๆกันไว้ครับก็ไม่รู้วันนี้จะได้เยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่า กระชังทั้งหมดมีหกหลังนะครับผม หลังใหม่ห้าหลังเก่าหนึ่งหลังเก่าได้ทำงานแล้วครับ ยังทำงานอยู่ครับผมใหญ่มากตัวนี้ ชมหลังนี้กันต่อนะครับน้ำขึ้นนะครับ วันนี้ใส่นี่หลักอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำขึ้นวันนี้ก็น่าจะเข้าทางหรือเปล่าเสียงมีไหมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วเสียง เสียงมาแล้วสองตัว
สองตัว
สองตัวครับผมเสียงมาแล้วครับ โอ้นี่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ไซส์กำลังแกงครับพอดีพอดีครับ เดี๋ยวเราจะได้ขังรวมๆไว้นะครับ
ได้อยู่ไซส์
ใช้สวยอยู่ครับผม เอากระชังใหม่หมานครับทำงานครับนี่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  ตัวนี้นะครับ ก็มียักษ์เล่นตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเอาใส่กระชังไว้ก่อนนะครับ
ส่งหลังสามตัว สามหลังสามตัว
นี่นี่โอ้ยตัวนี้ใหญ่จริงครับ มาอีกแล้วครับผม รอบนี้คุยกันว่าจะนึ่งนะแต่ไม่รู้จะมีเวลาหรือเปล่านะครับเพราะว่าเลิกงานก็ดึกนี่ก็คือ ทำไมต้องมาตอนกลางคืนตลอดอย่างนี้ก็เนี่ยเลิกงานแล้วครับก็มาหาอยู่หากินอย่างเงี้ยครับ เราใส่กระชังรวมๆไว้นะครับ แล้วก็โยนไว้อย่างเงี้ยครับขังไว้นะครับ ปลาบูเนี่ยเป็นปลาที่อดมากนะครับ ชังตรงนี้ก็พังอีกแล้วนะครับ กระชังหมานของเรานะครับ ก็โยนไว้แถวนี้แหละครับ ขังไว้ตรงนี้ครับ เรายังเหลืออีก สามหลังนะครับกระชังยังมีอีกนะครับผม เราไปดูกันครับผม ไปเราไปชมกันครับอีกสามหลัง นี่ครับ เรามาดูนะครับผมอีกหลังหนึ่งนะครับ มีเสียงไหมครับ เงียบนะครับไม่มีครับหลังนี้นะครับ โอเคโยนไว้เหมือนเดิมครับผม อันนี้น้ำลงครับเราไปเห็นกระชังอันที่แบบ ทิ้งไว้คราวที่แล้วครับน้ำขึ้นเยอะครับ แต่ขาดหมดแล้วครับ ไม่มีชิ้นดีละน่าจะเอาทิ้งนะครับ
หนึ่งตัว พุ่งมานะ ยี่
ไฟฉายก็ หมดนะครับ ไม่มีครับผม เลยอันสุดท้ายเราไปดูอันสุดท้ายกันครับ หลังสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผม มีเสียงหรือเปล่าครับ เงียบครับโอเคครับ วันนี้ได้สามตัวนะครับผม ก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับตัวใหญ่เลยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม